สวัสดีครับ วันนี้ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ให้การต้อนรับรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารนะครับ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ผมขอคนละหนึ่งใจกับหนึ่งคอมเมนต์ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ